สวัสดีครับ ผมสมพงษ์นอบน้อมนะครับ ร้านซ่อมมือถือ iPhone ทุกรุ่นนะครับ สำหรับลูกค้าทุกท่านนะครับที่มีปัญหาเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องตกน้ำเปิดไม่ติดนะฮะโปรแกรม Error หรือว่าแบตเตอรี่บวม จอแตก แบตเตอรี่เสื่อม มีปัญหาด้านโทรศัพท์ทุกรุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น iPhone Samsung Oppo Vivo Huawei นะครับ ตอนนี้ก็มีโควิดกลับมาอีกรอบหนึ่ง อยากให้ลูกค้าทุกท่านระมัดระวังตัวกันด้วย แล้วก็ safe นะฮะ อย่างเช่นลูกค้าถ้ามีปัญหาเกี่ยวกับโทรศัพท์ ไม่อยากจะออกมาทางด้านร้านหรือใช้บริการที่ร้านนะครับ ทางร้านก็พร้อมที่จะเข้าไปบริการให้ถึงที่นะครับ หรือรับเครื่องมาซ่อมให้ ทางร้านจะมีพนักงานรับส่งให้กับลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่มีปัญหาเกี่ยวกับโทรศัพท์ ในโซนบางเขน หลักสี่สะพานใหม่ รามอินทราสายใหม่นะครับ ถ้าโซนใกล้ๆนะฮะปริมณฑลครับผมก็พอจะส่งให้ได้นะครับผม นะลูกค้าท่านใดที่ ขัดข้องติดขัดปัญหาทางด้านไหนนะครับ ก็ลองติดต่อมาแล้วกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านแบตเตอรี่บวมนะหน้าจอแตกหรือเครื่องเปิดไม่ติด ตกน้ำนะฮะก็ยินดีให้บริการนะครับ พร้อมให้บริการเสมอนะครับ ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ไกลอยู่ใกล้ เราก็พร้อมจะให้บริการกับลูกค้าทุกท่าน ส่วนลูกค้าท่านใดที่จะส่งหรือ SMS เข้ามาก็ยินดีนะครับ เบอร์โทรด้านล่างนะครับ แล้วก็ที่อยู่ก็ตามนามบัตร ตามนามบัตร story ตรงที่เข้าไปดูในเพจหรือใน Facebook ก็ได้นะครับ ลูกค้าทุกท่านที่ จะส่งเครื่องมาซ่อมนะฮะก็ลองติดต่อหรือติดตามหรือ add ไลน์นะครับ หรือเป็นเบอร์โทร add เฟซมาแล้วกันนะครับ อันนี้ก็เป็นงานที่ผมส่งให้ลูกค้าทางบ้านนะครับ ช่วงโควิดรอบแรกนะครับ ส่วนรอบที่ 2 จะมาหรือจะน็อกดาวน์หรือไม่ลูกค้าก็ลองพิจารณาดูกันครับ ถ้าไม่อยากออกจากบ้านนะครับ ทางร้านก็พร้อมที่จะให้บริการลูกค้าถึงที่นะครับ แล้วก็ไปรับเครื่อง มาซ่อมบริการให้กับลูกค้า แล้วก็ยินดีไปส่งคืนให้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ ถ้าออกได้นะฮะ <laughs> ตอนน่าจะเคอร์ฟิว4 ทุ่มนะ4 ทุ่มถึงเที่ยงคืนนะครับ ยังไงลูกค้าทุกท่านที่มีปัญหาก็สอบถามปรึกษามาได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ ทางร้าน IT Mobile ร้านซ่อมมือถือ iPhone ทุกรุ่นนะฮะ ก็พร้อมยินดีให้บริการอยู่ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ ยังไงก็อยากให้ลูกค้า ทักมาสอบถามปัญหาได้นะครับ ก็พร้อมจะให้บริการอยู่ตลอดนะฮะครับผมยังไงก็ฝากไปด้วยแล้วกันนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยแล้วกันนะครับ ขอบพระคุณครับ